สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวครับว่ารัฐบาลฝรั่งเศสประกาศแผนทดลองให้นักเรียนในสถานศึกษาของรัฐสวมเครื่องแบบนักเรียนและการเรียนเรื่องเพลงชาติตั้งแต่ระดับประถมศึกษาเป็นต้นไปนะครับ ตามรายงานนั้นบอกว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสกล่าวถึงเครื่องแบบนักเรียนว่าสามารถลดความไม่เท่าเทียมหรือว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างครอบครัวในเวลาเดียวกันนั้นเครื่องแบบนักเรียนคือการกำหนดแนวทางที่เป็นเงื่อนไขของการเคารพและการให้เกียรติด้วยเหตุนี้เองนับตั้งแต่ปีการศึกษาปัจจุบันเป็นต้นไปกระทรวงศึกษาธิการฝรั่งเศสมีแผนการให้สถานศึกษาของรัฐ100แห่งในประเทศร่วมโครงการนำร่องการสวมเครื่องแบบนักเรียนโดยสถานศึกษาสามารถเข้าร่วมได้ตามความสมัครใจหากการทดลองดังกล่าวได้ผลดีจะมีการบัญญัติเป็นกฎหมายและบังคับใช้ในระดับเดียวกันสำหรับสถานศึกษาของรัฐทั่วประเทศในปี 2569 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่เอ็มมานูเอลมาครงนั้นจะดำรงตำแหน่งผู้นำของฝรั่งเศสก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่ในปี 2570 และจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสที่นักเรียนในโรงเรียนของรัฐนั้นต้องสวมเครื่องแบบนักเรียน นอกจากนี้ผู้นำฝรั่งเศสกล่าวถึงแผนการให้นักเรียนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาเรียนรู้และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อความหมายของเพลงลามาแซเยสซึ่งเป็นเพลงชาติและการกำหนดให้วรรณกรรมภาพยนตร์และการละครเป็นวิชาบังคับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2568 เป็นต้นไป โดยผู้นำฝรั่งเศสเชื่อว่าเป็นวิชาที่จะสร้างความมั่นใจฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะและการเรียนรู้เนื้อหาที่มีคุณค่า ความเคลื่อนไหวของเอ็มมานูเอลมาครงในครั้งนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าสิ่งที่เอ็มมานูเอลมาครงนั้นกำลังเสนอเรื่องของการแต่งเครื่องแบบนักเรียนนั้นก็เพื่อที่จะต้องการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับการใช้เครื่องแบบเหมือนกันนั้นจะต้องไม่ไปแข่งขันในเชิงแฟชั่นในการที่จะสวมใส่เสื้อผ้าต่างๆไปแข่งขันกันในโรงเรียนเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจในขณะที่ประเทศไทยเราเองมีพรรคการเมืองบางพรรคนั้นต้องการที่จะสนับสนุนไม่ให้โรงเรียนนั้นบังคับแต่งเครื่องแบบนักเรียนเพราะมองว่าการบังคับนั้นคือเป็นสิ่งที่เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่ในฝรั่งเศสตอนนี้กำลังจะออกเป็นกฎหมายนะครับว่านักศึกษานักเรียนในโรงเรียนของรัฐนั้นจะต้องแต่งตัวด้วยเครื่องแบบนักเรียนและที่สำคัญนั้นจะต้องเรียนรู้เรื่องของเพลงชาติต้องเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของประเทศตัวเองนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ